ช่อง SPW MANGA นะครับวันนี้เราจะพามาคาเฟ่ในอำเภอบางคล้ากันนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ชื่อว่า De cafe'ine นะครับผม เดี๋ยวดูกันครับว่าด้านในมีเมนูอะไรที่เป็น signature ของร้านนี้กันบ้างนะครับ เพื่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมเมนูในร้านของคาเฟ่ De cafe'ine กันนะครับ ตามมาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยว เราสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะครับว่า มีเมนู signature อะไรบ้างนะครับ
ค่ะที่นี่จะมีเมนู มอคค่าแบ็กนะคะแล้วก็ลาเต้มะพร้าวนมโอ๊ตค่ะ
เดี๋ยวผมสั่งเป็นลาเต้มะพร้าว นมข้าวโอ๊ตนะครับโอเคครับผม ก็เอาเป็นเมนูนี้เลยครับ
ได้ค่ะรับขนมทานเพิ่มไหมคะ
ครับผม เอาขนมด้วยครับ
มีสโคนแคนเบอรี่ค่ะ
อ๋อครับผมรับชิ้นหนึ่งครับผม
โอเค ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ ภายในร้านประดับตกแต่งในสไตล์มินิมอลนะครับ ให้โทนสีขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องชงกาแฟนะครับจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูภายในร้านนะครับผม เพื่อนๆก็ เลือกเมนูได้เลยนะครับ ครับในส่วนของที่นั่งก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ทำให้เราสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้อย่างสวยงามเลยนะครับ
มะพร้าวนมโอ๊ตได้แล้วนะคะสโคนแคนเบอรี่ก็ได้รับแล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมลาเต้มะพร้าวนมโอ๊ตกันนะครับ อร่อยมากครับมีความหอมของกาแฟนะครับแล้วก็มี ความหอมหวานของนมโอ๊ตนะครับ เรามาชิมสโคนกันครับ อันนี้เป็นสโคนแคนเบอรี่นะครับ มันจะคล้ายๆกับคุกกี้หรือเปล่า ใช่ไหมก้อย
คุกกี้จะเนื้อคล้ายๆคุกกี้เนื้อแน่นนะคะ
อ๋อ มันจะ
แต่ว่ามันหอมครีมอะค่ะ
นะฮะก็ มันจะรสชาติเหมือนคุกกี้เนื้อแน่นๆนะครับ แล้วก็หอม ครีมมากๆเลยครับ แล้วก็ตัดกับ แคนเบอรี่รสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆครับ อร่อยมากครับ
นอกจากเมนูกาแฟแล้วอิตาเลียนโซดาต่างๆภายในร้านแล้วครับ ในร้าน De cafe'ine ก็ยังมีตัวคราฟต์โซดาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันหลากหลายรสชาติเลยนะครับ นี่ครับคือรสชาติต่างๆภายในร้านนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกและลองชิมกันได้เลยครับ แนะนำให้ ลองนะครับผมเป็นของดีอีกอย่างหนึ่ง ในร้าน De cafe'ine เลยครับ ครับวันนี้ผมมากับช่อง Uncle ทศนะครับ
นี่เราก็ มากิน
ฝากกดติดตามช่อง Uncle ทศด้วยนะครับผม
กาแฟนะครับ
สายแคมป์สายกิน
ตัวสโครน
สายเที่ยวนะครับ กดติดตามช่อง Uncle ทศไว้ครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง
อร่อยครับ
SPW MANGA ด้วยนะครับ
เพื่อนๆตามมากินกันได้ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร้านเดอะคาเฟอีนบางคล้าฉะเชิงเทราครับ